สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีทำที่เก็บฝุ่นด้วย ขวดน้ำพลาสติกนะครับ อุปกรณ์ก็จะมีขวดน้ำพลาสติกเปล่านะครับที่เหลือใช้แล้วก็ กรรไกรนะครับ พอเสร็จแล้วเราก็จะมา ตัด ขวดให้เป็นรูปเฉียงนะครับ ได้ประมาณรูป นี้นะครับให้เฉียง แล้วก็เราจะมา เจาะ เจาะหลัง ให้ ดอกสว่านสามารถเข้าไปได้นะ เจาะรูเล็กๆขนาดเท่ากับ เท่ากับดอกสว่านนะ หรืออาจจะใหญ่กว่านิดหน่อยก็ได้นะครับ ครับ เจาะเสร็จก็จะได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เอาดอกสว่าน เข้าตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราไป ทดลองเจาะกันได้นะครับ ก็จะทดลองเจาะประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วฝุ่นก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ